ซีอุยแซ่อึ้ง ย้อนเรื่องราวคดีที่สะเทือนขวัญสังคมไทย ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่ปิดม่านลง ด้วยการที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินโทษประหารชีวิตหลีอุยแซ่อึ้ง ที่ถูกเรียกเพี้ยนเป็นซีอุย ฐานฆาตกรรมโหดกินเนื้อมนุษย์คดีสุดท้ายเพียงคดีเดียว จากหกศพเจ็ดคดีที่เป็นข่าว ตามบันทึกคำให้การของตำรวจ ระบุว่าซีอุยเกิดประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตำบลหุไหลเมืองโซเถาประเทศจีน เมื่อโตเป็นวัยรุ่น ได้ถูกเกณฑ์ไปประจำหน่วยทหาร ต่อสู้ในสงครามจีนญี่ปุ่น เมื่อสงครามสิ้นสุด จึงถูกเกณฑ์ไปรบกับฝ่ายเหมาเจ๋อตุง ก่อนหนีทหารเข้ามาในไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คำให้การวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยืนยันว่า มาอยู่เมืองไทยครั้งแรกที่ตำบลทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทำงานรับจ้างทั่วไป อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ข้อสันนิษฐานมัดตัว คือเส้นทางและแหล่งพักพิงของซีอุยในช่วงเกิดคดีฆาตกรรม ตรงกับสถานที่เกิดเหตุของคดีทั้งเจ็ดคือ ประจวบคีรีขันธ์สี่คดี กรุงเทพนครปฐมและระยอง แห่งละหนึ่งคดี พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยว่านายลีอุยถูกจับกุม เนื่องจากก่อคดีสะเทือนขวัญฆาตกรรมเด็กในหลายพื้นที่ ศาลฎีกาได้ตัดสินประหารชีวิตนายซีอุย เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสอง ณ เรือนจำบางขวาง จากนั้นศพได้ถูกนำไปจัดแสดงเพื่อการศึกษา ที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์สงกรานต์นิยมเสน เพื่อเป็นวิทยาทานให้เกิดการเรียนรู้ทางนิติเวชศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการยกเลิกการจัดแสดงร่างของนายซีอุย และนำออกจากพิพิธภัณฑ์ เนื่องจากอาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทและละเมิดสิทธิของผู้เสียชีวิต พร้อมตั้งประกาศตามหาญาติของเขา เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติได้ดำเนินการเกี่ยวกับศพให้เหมาะสม แต่เมื่อครบกำหนด กลับไม่มีบุคคลใดที่สามารถแสดงตัวว่าเป็นทายาทหรือญาติของนายซีอุยได้ และในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ได้มีการทำพิธีฌาปนกิจร่างซีอุยแซ่อึ้ง เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และมูลนิธินำร่างของลีอุย หรือซีอุย จากศิริราชพยาบาลมาถึงวัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี เพื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลก่อนที่จะมีการฌาปนกิจในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และเก็บอัฐิในเวลา สิบหกนาฬิกา แม้บรรยากาศการส่งร่างของนายลีอุย หรือซีอุยแซ่อึ้ง ที่สังคมตราหน้าว่าเขาคือ มนุษย์กินคน จะไม่ปรากฏรายชื่อญาติมาร่วมงาน แต่ชาวบ้านทับสะแกจำนวนหนึ่ง ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับชายผู้นี้ วรรณภาทองฉิม ชาวทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัย หกสิบแปด ปี หนึ่งในคณะที่เดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจนายซีอุยบอกกับ บี บี ซี ไทยว่า นี่ถือเป็นวันแห่งความสำเร็จที่ชาวทับสะแกได้เคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับซีอุย เธอบอกว่า ซีอุยไม่มีญาติพี่น้อง ครอบครัวของเธอมีความใกล้ชิดกับครอบครัวของนายซีอุย ที่ผ่านมาแม่และพ่อเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเขา ทำให้เรารู้สึกสงสาร ว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ซีอุยมาจากซัวเถาที่เมืองจีน พร้อมกับคนในหมู่บ้านของเขา เพราะว่าที่นี่มีที่ทำกินเยอะ ตอนนั้นแม่ของดิฉันทำลานมันสำปะหลัง เขาก็เลยเริ่มทำงานที่นี่ด้วย วรรณภาเล่าว่า ซีอุยยังช่วยเลี้ยงดูพี่สาวของเธอด้วยตอนเด็กๆ เธอบอกว่าคนในชุมชนทับสะแกเอง ได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีๆของซีอุยมาโดยตลอด ส่วนซีอุยเองไม่ได้แก้ต่างให้ตัวเอง อาจเป็นเพราะเขาเป็นคนพลัดถิ่น จึงไม่กล้าพูด เกรงว่าจะถูกส่งกลับประเทศ ก่อนการเดินทางมา กลุ่มชาวบ้านทับสะแกคาดว่าจะเจรจากับกรมราชทัณฑ์ว่า จะขอนำอัฐิของซีอุยกลับไปเก็บไว้ที่หมู่บ้าน แต่วรรณภากล่าวว่า จากที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เรือนจำแล้ว ได้คำตอบว่าเถ้ากระดูกที่เหลือจะต้องเอาไว้ที่วัดเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถนำไปลอยอังคารได้ เนื่องจากเป็นระเบียบของทางกรม ภาพควันไฟที่ลอยออกจากเมรุวัดแพรกใต้ในวันนี้ ถือเป็นการปิดฉากตำนานซีอุย พร้อมกับล้างมลทินตลอดกว่า หกสิบ ปี จากการเป็นผู้ที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็น มนุษย์กินคน
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ